สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนนะครับเนาะ เป็นจังไดเด้ หวยลาวเฮา หวยลาวพัฒนาเนาะ ครั้งวันที่ 2 เนาะครับเนาะ วันที่ 2 ผมให้วิ่งเลข 0 รองเลข 8 เนาะ วิ่งเลข 2 รองเลข เอ้ย วิ่งเลข 0 ขอโทษนะครับ ผมให้วิ่งเลข 0 นะ รองเลข 8 เนาะ หลักฐานเรามีให้ดู เดี๋ยวนะ ตัวเลขของเราเข้าไป เลข 5 เนาะ เลข 5 ก็ถือว่าเรียบร้อย โรงเรียนจีนนะ 58 85 70 เนาะ 85 70 เด่นเลข 0 วิ่งรูดเลข 0 เข้า 70 ชุดกันนะครับ พี่น้องเนาะ หลักฐานมีให้ดู ถือว่าเข้าไปเนาะ 58 85 เข้าไปตรงนี้เลย เด้อพี่น้องเฮาเด้อ บ่แม่นว่าบ่เข้าเด้อครับ นะ งวดก่อนๆ นั่น ที่ว่าผมให้ยืนยันให้สองชุดเนาะ 50 กับ 58 85 จังซั่นซะ พี่น้องข่อย ดันไปออกตัวเก่า มันล็อกแหม หวังว่า FC ของเราคงจะได้กันเนาะ 70 ล่างเข้ามาเลยชุดกันเนาะ ผมให้เล่นบนล่างนะครับ นะ ถือว่าเข้าไปอย่างสวยงามเลยนะ เข้าไปหมดเลยนะ ถ้าเรามาจับกันจริงๆ แล้วนะ มันเข้าอยู่ในประมาณห้าตัวเลยนะ ผมจะบอกตรงๆ เลยนะ 87 78 นะ 008 เข้าไปเลยหกตัวเลยนะ หกตัวบนเลยนะ เข้านะ ถ้าเรามาจับกันจริงๆ แล้วนะ ถ้าเป็นโต๊ด 58 85 เนาะ ผมให้วิ่งเลข 0 วิ่งรูดเลข 0 นะครับ น่าจะได้กันเนาะ ถ้าใครได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เด้อครับเด้อ อ้าว จังใดก็ยังฮักคือเก่าเด้อครับ ถือว่าเข้าไปไม่หลุด เข้าไปเลยนะครับ ชุดวินบนของเราก็เข้าเนาะ เข้าไปหมดเลย จังใดก็ยังฮักคือเก่าเด้อครับเด้อ มา เรามาตามสูตรนี้กันอีกนะครับ สูตรนี้อันตรายมากๆ เลยนะ สูตรนี้อันตรายมากๆ เลยเนาะ เด้อพี่น้องเฮาเด้อ สูตรหลักสิบหลักหน่วย สลับกันว่าซั่นซะเนาะ ได้ 9345 9345 เนาะ มาได้ 9345 เข้าไปเลข 5 นะ จะเป็นหลักหน่วย มันสลับจากสลับมาเป็นหลักสิบแล้วมาเป็นหลักหน่วยเนาะ สลับกันไปมา อ่ะ สูตรนี้ 8 8บวก3คงที่ได้1ได้11บวกไป1แต้มได้2 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4อ่ะ4บวก4ได้8 8บวก1บวก1ได้9ได้0นะครับอ้าวตัวเลขของเรามา4890เลข8ยังไม่หนีเด้อพี่น้องเอาเด้อเลข8ระวังตัวให้ดีเด้อครับเด้อ เลข8มีปัญหาซะแล้วพี่น้องคอย นะ890มาให้เห็นอีกแล้ว พี่น้องเฮา สูตรที่2ที่มันเข้า8008เนาะ มา เรามาบวกกันเลย กระดาษแผ่นนั้นหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อมาต่อกระดาษแผ่นใหม่เด้อครับเด้อ นะ งวดที่แล้วนะครับ3บวก3ได้6บวก1ได้7เนาะ ได้7สูตรที่2 9บวก3ได้2 2บวก1ไป2บวก1คงที่ได้เลข3 2บวก6ได้8 3บวก7ได้0นะครับออกมาที่85เลยนะเข้าไป85เข่าเด้อพี่น้องเด้อเข่าเด้ออยู่ว่ามันบกเข่าเด้อครับ นะ FC ของเฮาก็ ไปกันใหญ่เลยว่าสันสาเนาะอันช่อง YouTube นะ ผมมาลงคลิปเลี้ยว กะ คือกันนี่แหละครับ นะ FC อยู่ คลิปเลี้ยวกะ โดนกันเต็มๆเลยว่าสันสาพี่น้องเฮาเนาะเอางวดนี้ งวดวันที่4ที่จะถึง นะครับ วันที่4นี้เราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ8บวก3คงที่ได้11ได้1 1บวก1ได้2สูตรที่1สูตรที่2 5บวก3คงที่ได้8 8บวก1ได้9 1บวก8ได้9นะครับได้9เด้อพี่น้องเขาเด้อได้9เด้อ1บวก8ได้9 2บวก9ได้1เลขเด่นของเรามา9เลข9เลข1นะเลข9เลข1มาแล้วครับ เตรียมตัวให้ดี นะครับ เด้อพี่น้องเขาเด้อ เตรียมตัวให้ดีนะครับ เด้อพี่น้องคอย9มา9มา1นะครับ อ่ะ เราจะต้องจับคู่ชุดกันก่อนเด้อพี่น้องคอย จับคู่ชุดให้ก่อนเอาชุดวินของเรามานะครับ4 8 9 0 9 1วันนี้มีเบิ้ลด้วยนะครับวันที่4เนาะวันที่4ของเรา งวดครั้งวันที่4วันพุธนี้นะครับ อ่ะเรามาลุ้น กันเลยนะครับ ผมให้เด่นให้วิ่งเลข1เนาะให้วิ่งเลข1เท่านั้น นะจะเด่นไปที่เลข1ตัวเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องป้องปาย จับคู่ชุดให้ก่อนนะ ผมจะจับคู่ชุดให้ก่อนเด้อพี่น้องเฮาเด้อ ตัดสินใจแล้ว ผมให้เลข 1เนาะก็จะมีจับคู่ชุดก่อน 41 แล้วก็ 49 49 นะครับ มี 49 มี 81 แล้วก็ 89 นะครับ 89 นะ แล้วก็มี 91 99 ระวัง 99 เด้อระวังเด้อพี่น้องเขาเด้อสิออกล่างประจักเด้99นี่ไหมแล้วก็ 01 01 09 01 09 นะครับ ตัวที่เด่นก็มีประมาณว่าเนาะผมให้เด่นนะ ผมให้เด่นเลข 1ปุ๊บจับไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบเลข 9 ก็จัดไป แต่ส่วนตัวผมให้มีเท่านี้นะครับนะผมให้เท่านี้ไม่เยอะ 4 ชุดเท่านั้นเด้อ4 ชุดเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าวันที่ 4 เลข 4 จะมา 41 41 91 81 ก็มีนะเลข 8 ยังมีปัญหาหรือจะกลับมาเป็น 81 เนาะก็ว่ากันไปพี่น้องค่อยเอาวิ่งบนล่างวิ่งบนวิ่งลูดเอาเลข 1 ผมให้เลข 1 รองเลข 9 ให้รองเลข 9 เด้อชุดยืนยันที่จะมานะครับ ยืนยัน ชุดเน้นอ่ะชุดเน้นของเรานะครับ ชุดเน้นเด้อ
เอาปืนไปตู้เย็นไว้
ชุดเน้นจะมี 01 41
เอาเลยมา
แล้วก็ 81 91 นะครับ 91 เนาะชุดเน้นนะชุดยืนยัน ตัวไหนเอ่ยชุดยืนยัน ชุดยืนยัน
ทำละเด้อ
ชุดยืนยันก็จะมี 01 แล้วก็ 41 นะครับ
นี่ใช้ขึ้นดอกไปจะลงมา
01 41 อ่ะ
เจ้าก็บ่เฮ็ดกินเนาะ
เอามีเท่านี้นะครับ
ยากเลย ไปขึ้นไปเฮ็ดกินเด้อ ไปแบ่งลงมา กินบ่
มีเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์มานะครับเด้อ อ่ะผู้ใดได้ผู้ใดเสียเนี่ยครับ ให้คอมเมนต์มาหาผมเนี่ยเด้อครับ เด้อ มาบอกผมแน่ผู้ใดได้เนาะ 70ก็เข้าไปล่างเลยเต็มๆเลยพี่น้องคอยเนาะ
ลงมากินอยู่พี่
อย่าหาว่าผมบ่เตือนเด้อครับ เด้อพี่น้องป้องปาย
ยากรถ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดเลยครับเลย พี่น้องเฮา โอเคนะครับ